ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้วามีโลชั่นตัวใหม่จะมารีวิวให้ดูกันค่ะทุกคน โดยเฉพาะใครที่เป็นสาวกของโลชั่นซิตร้านะคะ พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเพิ่งจะออกมาใหม่นะคะ แล้วก็น่าใช้มากนะ วันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือตัวนี้เลย น้องคนนี้คือ Citra Hydro Collagen Bright Lotion Tomato นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นครีมซองแบบนี้เลยนะ มีฝาหมุนมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหน้าซองก็จะมีมะเขือเทศแบบนี้ด้วยนะทุกคน คือน่าใช้มาก ไม่หยิบมาไม่ไหวจริงๆนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโลชั่นเพื่อผิวกระจ่างใสนะ ตัวนี้วาได้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ราคา 29 บาท เขามาในปริมาณที่เยอะด้วยนะ 35 ml เลย มาดูคำเคลมกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโลชั่นไฮโดรคอลลาเจนที่มีวิตามินซีถึง 20 เท่า แล้วตัวนี้เขายังมี extra lycopene ที่ได้จากมะเขือเทศนะคะ ตัวนี้จะช่วยในการ antioxidant นะ มีวิตามิน B3 ที่ช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวดู glow ใสอิ่มฟูนะ ตัวนี้เขายังมี UV filter นะคะ ช่วยในการปกป้องผิวจากรังสี UVA รังสี UVB แล้วก็ยังช่วยปกป้องผิวจากแสง blue light ด้วย มาดูเนื้อโลชั่นของเขากันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มีความเป็นสีส้มๆพีชๆนิดนึงนะคะ แล้วพอเกลี่ยไปแล้วจะแตกตัวเป็นน้ำทันทีนะทุกคนดูสิเห็นไหมว่าน้ำขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้สึกที่ชุ่มชื้นกับผิวนะ ที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากนะทุกคน คือว่าอธิบายกลิ่นไม่ถูกนะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ถูกใจวามากอะ่ะ มันไม่ได้หอมหวานจนเกินไปนะคะ รู้สึกว่าฟินมากนะเวลาทาตัวนี้นะคะ วิธีใช้ของวาคือวาจะทาตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ทาได้นะทุกคน แต่ถ้าเป็นตอนเช้าเพื่อนๆทาตัวนี้แล้วให้ลงกันแดดตามอีกทีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง แนะนำว่าใช้กันแดดที่มีค่า SPF 50 ขึ้นไปก็จะโอเคมากที่สุดเนาะ เพราะว่าตัวนี้เขามีแค่ UV filter นะคะ ไม่ได้มีค่า SPF เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้แบบครีมบำรุงจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวทีนี้วาจะลองทาให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งข้างนะคะ ว่าผิวที่ได้จากการทาแล้วจะเป็นยังไงนะ วาก็จะลงไปแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเนื้อเขาบางเบาจริง ๆนะคะ แล้วก็ทาง่ายมากๆ ด้วยความที่เขาแตกตัวเป็นน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะให้ความรู้สึกที่ชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ดูสิทุกคนทาแป๊บเดียวก็ซึมเข้าผิวไปแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ผิวที่ดูชุ่มชื้นขึ้นแบบนี้เลยนะ อันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะ อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทานะ ผิวข้างนี้ก็จะรู้สึกว่าสดใสขึ้นดูมีความชุ่มชื้นแล้วก็ดูแบบอิ่มอิ่ม glow glow ขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือไม่เหนียวเหนอะหนะตามที่เขาเคลมไว้จริง ๆ นะ เดี๋ยวขอทาอีกข้างหนึ่งเลยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็ตัวเนี้ยที่วาชอบมากๆก็เพราะว่าเขามีสารไลโคปีนที่มาจากมะเขือเทศนะทุกคน วาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศนะคะ เพราะฉะนั้นสารไลโคปีนอ่ะมันช่วยในเรื่องผิวพรรณได้นะคะ ถึงเราไม่กินมะเขือเทศ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ มากๆเลยนะอ่ะเสร็จแล้วบอกเลยว่าซึมง่ายแบบเวอร์วังอลังการแล้วก็ตัวเนี้ยเวลาวาใช้นะคะวาจะชอบใช้หลังจากที่ออกแดดมาจัดๆนะเพราะว่าด้วยความที่เขาแตกตัวเป็นน้ำมาทุกคนมันทำให้ผิววารู้สึกสดชื่นรู้สึกได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่นะคะคลิปนี้บอกเลยว่าอวยจริงๆจังๆนะทุกคนเพราะว่าชอบตัวนี้มากๆนะคะแต่ตัวนี้เขาน่าจะมีน้ำหอมนะทุกคนถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่แพ้น้ำหอมนะคะวาแนะนำว่าให้ทดลองในบริเวณผิวที่บอบบางดูก่อนนะคะจะได้แน่ใจว่าตัวเองแพ้หรือเปล่านะแล้วก็ผลลัพธ์จากการใช้ตัวนี้นะคะเพราะว่าเขาเคลมเลยว่าผิวใสเวอร์ใน 5 วันนะว่าใช้ได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะคะสิ่งที่ได้อย่างแรกคือวารู้สึกว่าผิววาชุ่มชื้นขึ้นนะคะด้วยความที่เขาเป็นโลชั่นที่เนื้อดีอะทุกคนวาก็เลยหยิบมาทาบ่อยๆนะคะหยิบมาทาบ้างหยิบมาดมบ้างผิวมันก็เลยชุ่มชื้นขึ้นอย่างชัดเจนนะคะส่วนเรื่องความกระจ่างใสวาคิดว่ามันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงอะทุกคนมันจะมากระจ่างใสปุ๊บปับรับโชคอะไรแบบนี้ก็คือเวอร์ไปนะคะแต่สำหรับวาแล้วคือเป็นโลชั่นที่ถูกใจวามากนะชอบมากนะคะคือว่าไปหาตัวนี้ที่เป็นหลอดใหญ่ในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะทุกคนแต่ว่ายังไม่เจอเดี๋ยววันนี้ว่าจะออกไปหาต่อนะคะคือชอบจริงอะไรจริงนะทุกคนใครที่อยากได้โลชั่นที่เนื้อบางเบาซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ยังมีสารบำรุงแบบนี้ตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะทุกคนวาแนะนำป้ายยาคือจูงใจสุดๆให้ไปซื้อนะคะเพราะว่าชอบมากรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนเป็นสิ่งที่โดนใจแล้วก็ชอบจริงๆนะคะก็เลยมาแนะนำมาป้ายยาเพื่อนๆนะคะเผื่อใครเห็นตัวนี้แล้วอยากได้รีวิวก็จะได้ตัดสินใจในการซื้อได้ถูกนะคะใครเคยใช้ตัวนี้ดีไม่ดีชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมมาให้ข้อมูลเพื่อนๆคนอื่นเพิ่มเติมนะคะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะจะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย